ค่ะกราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปทุกทุกท่านเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องพรพารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะมื้อนี้แอดก็มาวัดกุดแห่เนาะค่ะตามตัวดี ตัวเด็ดไปฝากไปต้อนพ่อแม่พี่น้องปองไปคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ มื้อวานนี้ก็อาจารย์เพิ่นก็ได้ปล่อยตัวดีตัวเด็ดออกไปแล้วเนาะค่ะมื้อนี้แอดมาช้ากว่าหมู่ค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่ามาแล้วเมื่อวานนี้เห็นอาจารย์เพิ่นขึ้นป้ายว่าป่วยเนาะค่ะแอดก็เลยบ่อยากรบกวนอาจารย์เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เข้ามาแล้วเนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะพี่น้องค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเด้อค่ะ ค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่เนาะค่ะก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องพรพารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะมื้อนี้แอดก็สิพาไป เบิ่งตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะว่าอาจารย์เพิ่นได้ปล่อยแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าอาจารย์เพิ่นบ่ค่อยสบายเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะก็สิบ่ได้สะดวกมักในการมาคุย มาเว้าหยังสู่เฮาฟังเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ค่ะวันนี้แอดก็สิพาไปส่องตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะว่าอาจารย์เพิ่นปล่อยแล้วตัวใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะตอนนี้ก็ เขาเจ้าก็กำลังปู โตนอนเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพื่อที่สิบ่ให้มันไงกูไงกลุ่มนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าบริเวณวัด ค่ะบริเวณรอบๆวัดก็สิ มีแต่ขี้ทรายเนาะค่ะพี่น้องก็สิ ฝุ่นไงแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ ค่ะคุณพ่อเพิ่นก็กำลังกวดตาดเนาะค่ะคุณพ่อคะสวัสดีค่ะ ค่ะว่าตามตัวดีตัวเด็ดฝากพี่น้องพ่อ
เออ พุ่นละอยู่ป้ายพุ่นละ
อยู่ฝ่ายบ่พ่อ
<laughs>
โอ้ยเมื่อวานนี้มาอาจารย์ว่าบ่สบายก็เลยบ่อยากรบกวนเพิ่นพ่อ
เออแวนมื้อนี้ก็เพิ่นก็
อืม
มาออกมา
ค่ะ
บ่ได้ออกมา
อืม คุณแม่สวัสดีค่ะ โอ้ได้ ยาที่พร้อมตีนี่มาท่านจังหวะพอดีตัวสั่นนี่พรพารวยก็ได้ โอ้เหลือหยังแน่นอนบัดนี้เนาะยาทิพย์นี่เนาะ ค่ะพี่น้องป้องไปค่ะสำหรับตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะของพระอาจารย์เนาะค่ะ เลข เปลือก แตงโมเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เจ็ดสองห้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ค่ะพี่น้องท่าน ค่ะก็เอาไปพิจารณาเนาะค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดมักกะจัดผู้ใดคัดกะพานเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะแคปหน้าจอไว้พิจารณาเด้อพี่น้องเด้อค่ะ ค่ะวันนี้แอดกสิมาขอพรจาก ปู่ชีผาขาวเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ค่ะเอาขอพรไปนำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อขอพรไปนำกันกับแอดมินค่ะ ค่ะ ค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะ ที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้เนาะค่ะแอดก็ขอให้ มีโชคมีหมานเนาะค่ะพี่น้องค่ะมีโชคมีหมานมีโชคมีชัยเด้อค่ะพี่น้องเด้อให้ถูกหวยรวยเงินทองเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ถูกหวยรวยเงินทองนะคะเด้อพี่น้อง ค่ะพี่น้องคะก็ขอพรน้ำปูชีผาขาวไปน้ำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะผู้พี่น้องคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จเด้อค่ะพี่น้องเด้อขอให้ถูก สามตัวตรงๆเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะหรือว่าสิเป็นสองตัวเนาะค่ะส่วนมากเนาะค่ะ ถ้าเป็นตัวนี้พี่น้องก็ลองหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะค่ะซึ่งเลขกุดแฮเฮานี่เขาเลขหมุนสี่ครั้งเนาะค่ะสามตัวหน้าโดยที่บ่ต้องกลับต้องปีนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่ากับบ่แน่เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะห้างวดนี้เนาะค่ะมันถอยมาเป็นสามตัวตรงๆเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งก็ได้เนาะพี่น้องเนาะค่ะก็อธิษฐานขอปู่ไปพร้อมๆกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นะโมตัสสะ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  ขอเด้อเราคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ประสบความสำเร็จต่อไปเด้อ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะพ่อเด้อ ใจดีพ่อใจดี ก็ให้มีคนติดตามชมพรพระเยซูพระรวยให้โด่งให้ดังเด้อพ่อเด้อให้มีคนกดไลค์กดแชร์บ่ข้ามโฆษณาให้หลายได้เงินได้ทองเด้อให้เงินไหลกองทองไหลมา คิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ประสบความสำเร็จเด้อพ่อเด้อสาธุสาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ค่ะเวลาสิโชคสิมันต่อไปก็ให้หนักแน่นดังภูผาเด้อคันสิถูกหวย ก็ให้หนักให้ให้เหยียบไว้พ่อเหยียบไว้อย่าให้ติงอย่าให้ อย่าให้กระดุกกระดิกเด้อพ่อเด้อให้หนักแน่นดังภูผาคันสิโชคสิมันต่อไปเด้อพ่อเด้อให้หนักแน่นดังภูผาเด้อพ่อเด้อให้เหยียบไว้พ่อ หนักอีกเด้อพ่อให้หนักอีกถ้าสิโชคสิมันถูกหวยรวยเงินทองถูกหวย สามตัวตรงๆหรือสองตัวตรงๆให้หนักให้แน่นไว้พ่อ นี่ก็ ให้สลับกันเด้อพ่อ ถ้าสิโชคสิมานให้เบาคือมนต์เด้อ ให้เบาคือมนต์เด้อพ่อเด้อให้เบาคือมนต์สิโชคสิมานที่ถือหวยสองตัวตรง ให้เบาขึ้นมาเด้อให้มันเบาให้มันเบาขึ้นมา ค่ะพี่น้องคะนี่ก็ขอพรจากปู่เฮาเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะค่ะ ค่ะพี่น้องท่านใดที่เขามาเบิ่งมาชมแล้วแอดก็ให้โชคให้โชคให้มานนะคะพี่น้องเด้อค่ะ
บ่ใส่ข่อยก็ย่างมาบ่ได้
ค่ะ สำหรับทาง เอฟ ซี ของพรพารวยเนาะค่ะจังใดก็ขอขอบบุญขอบคุณทางคุณพลอยนภัสนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณคุณพลอยนภัสนะคะที่ได้โอนเงินมาสร้างอุโบสถกับพรพารวยกับสุพารวยเนาะค่ะหนึ่งแสนเก้าสิบเก้าบาทเนาะค่ะก็ขอให้ครอบครัวของคุณพลอยนภัสเนาะค่ะก็ขอให้ เจริญรุ่งเรืองเหลืองเหลื่อมไปทุกด้านนะคะบ่ว่าสิคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะทุกทุกท่านเนาะค่ะได้ร่วมสร้างอุโบสถกับพระอาจารย์มาก็ขอให้ เฮงเฮงรวยรวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะพรใดอันประเสริฐก็ขอให้ตกไปเป็นของพ่อแม่พี่น้องปองไปทุกทุกท่านเนาะค่ะที่ได้มาร่วมเฮ็ดร่วมสร้างเนาะค่ะเนาะค่ะงวดหน้านี่คุณพ่อนภัสเฮ็ดบุญมาเนาะค่ะทำบุญสร้างอุโบสถมาแสนเก้าสิบเก้าบาทนี่ก็ให้ขอให้กลับขึ้นไป ร้อยเท่าพันเท่าเด้อค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆวัดเนาะค่ะพี่น้องเนาะทางอาจารย์เพิ่นก็กำลังเฮ็ดกำลังสร้างค่ะพี่น้องค่ะบ่ว่าสิเป็น ด้านโตนอนเนาะค่ะพี่น้องค่ะที่ร่วม มาเนาะค่ะพี่น้องค่ะร่วมทำบุญมาก็สิกำลังสิประสบความสำเร็จแล้วก็อาจารย์เพิ่นก็กำลังคอยเฮ็ดคอยสร้างไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะซึ่งเมื่อนี้เนาะค่ะพระอาจารย์เพิ่นก็บ่ใครสบายเนาะค่ะก็เลยบ่ได้รบกวนเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะก็ได้เห็นตัวเลขนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องป้องปายเนาะค่ะ สำหรับมื้อหน้าเนาะค่ะถ้าพระอาจารย์เพิ่นดีขึ้นเนาะค่ะที่ว่าตอนนี้เพิ่นกำลังบ่สบายอยู่เนาะค่ะเนาะแอดก็สิได้มาสัมภาษณ์พระอาจารย์สู่ฟังใหม่เนาะค่ะพี่น้องค่ะงวดนี้ เพิ่นบ่ใครสบายเฮาก็เก็บบรรยากาศไปฝากไปต้อนพ่อแม่พี่น้องป้องไปก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางเนาะค่ะพี่น้องตัวเลขแนวทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ซึ่งเพิ่นก็ให้มากก็เจ็ดสองห้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะเจ็ดสองห้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อผู้ใดมักก็จัดผู้ใดขัดก็ผ่านเนาะค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดเด้อค่ะพี่น้องเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะพี่น้อง เพราะว่าทางช่องก็เป็นสื่อกลางหรือว่าเสนอเป็นแนวทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สิลงทุนบ่ลงทุนก็พี่น้องก็ลองเอาไปวิเคราะห์เบิ่งก่อนเนาะค่ะไตร่ตรองให้ดีเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ไตร่ตรองให้ดีก่อนลงทุนเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าการลงทุนทุกอย่างมีการเสี่ยงเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะถ้ามักก็ค่อยหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลถ้าบ่มักก็ผ่านไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะถ้ารัฐบาลเพิ่นใจดีเพิ่นอาจสิแบ่งปันให้เฮาเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นสามตัวหน้าสามตัวหลังเนาะค่ะสามตัวท้ายเนาะค่ะพี่น้องค่ะหรือว่าสองตัวท้ายเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าเฮาสนับสนุนรัฐบาลหรือว่าสลากกินแบ่งเนาะค่ะลอตเตอรี่นี่เนาะค่ะพี่น้องเฮาก็ได้ มีรางวัลหลายอย่างแล้วก็เฮาก็สิได้ทำบุญไปนำเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะซอยเหลือการกุศลไปนำเนาะค่ะพี่น้องสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะ ที่ มักเสี่ยงโชคเนาะค่ะมักแสวงบุญเนาะค่ะเสี่ยงโชคเบิ่งเฮาก็ลองหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ลุ้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะแอดก็ขอขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูงเด้อค่ะพี่น้องเด้อที่ซอยกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะบ่ข้ามโฆษณาเนาะค่ะแอดก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมในคลิปนี้เนาะค่ะมาเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะทางช่องสิอยู่ได้ก็เพราะว่าพี่น้องป้องปายมาสนับสนุนเนาะค่ะมาคอยเบิ่งมาเบิ่งกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะพี่น้องค่ะ มาซอยกดไลค์กดแชร์ก็มาให้กำลังใจทางช่องก็ขอให้ฮุ่งเฮืองให้เหลืองให้เหลื่อมเนาะค่ะให้คิดสิ่งใดก็ให้ประสบความสำเร็จเนาะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับเลข วัดกุดแห่เฮาก็อย่าลืมนะคะพี่น้องเด้อค่ะ เจ็ดสองห้าเน้นๆเนาะคะพี่น้องหางเดียวโดดๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับวันที่ยี่สิบเก้าเนาะค่ะวางศิลาฤกษ์เนาะค่ะวางศิลาฤกษ์เนาะค่ะอุโบสถเนาะค่ะพี่น้องเด้อจังใดก็เข้ามา เบิ่งมาชมเป็นมาเป็นกำลังใจให้อีกคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะแอดก็ให้ ถือหวยสามตัวตรงๆเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อให้สุขภาพแข็งแรงทุกทุกท่านเนาะค่ะ ก็ขอให้โชคให้หมานเนาะค่ะพี่น้องค่ะคิดซึ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกอย่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้แอดก็สิขอจบคลิปไว้ก่อนเนาะค่ะให้พี่น้องป้องปายทุกท่านเนาะค่ะเฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ